สอบตกสองคนตัดเกรดนักเตะลิเวอร์พูลเกมเจ๊าไบรตัน ตัดเกรดนักเตะลิเวอร์พูลนะครับเกมเจ๊าไบรตันโดยมีสองรายที่โชว์ฟอร์มได้อย่างย่ำแย่ซึ่งรับไปเพียงแค่ สี่จุดห้า คะแนนเท่านั้น เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลนำทัพหงส์แดงขึ้นไปครองตำแหน่งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นการชั่วคราวหลังจากบุกไปเสมอไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนหนึ่งประตูต่อหนึ่งที่สนาม เอ แม็กซ์ สเตเดียมในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาทำให้มี ยี่สิบเอ็ด คะแนนจาก สิบ นัด สำหรับผลงานของนักเตะลิเวอร์พูลในเกมนี้จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยนะครับเขาบอกในก่อนนะครับว่าสอบตกถึงสองคน เริ่มต้นที่อาริซงเบเกอร์อาริซงเบเกอร์ได้รับไปนะครับ หกจุดห้า คะแนนยืนตำแหน่งได้ดีนะครับและก็อ่านจังหวะขาดทำให้ออกมาเล่นเหมือนตัวสวีเปอร์ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครั้งแต่ส่วนประตูที่เสียลูกจุดโทษในช่วงทดเวลาบาดเจ็บไม่สามารถโทษเขาได้เนื่องจากต้องโทษระบบ วี เอ อาร์ เดโกวิลเลียมได้รับไป สี่จุดห้า คะแนนสอบตกปล่อยให้คู่แข่งหลุดไปหลายครั้งและทำพลาดเสียจุดโทษในช่วงกลางครึ่งแรกแต่ก็ยังดีที่นิวโมเปกองหน้าเจ้าถิ่นสังหารหลุดกรอบออกไปแต่ก็โดนเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่งหลังถ้าหากเล่นต่อไปอาจจะเป็นบ่อน้ำมันให้เจาะทางด้านในกลุ่มเลี่ยมก็เป็นได้โดยนักเตะเองก็ขาดความมั่นใจไปเยอะเลยทีเดียวสอบตกในแมตช์แบบนี้ นาธานียลฟิลิปได้รับไป หกจุดห้า คะแนนทำได้ดีการเล่นลูกกลางอากาศนะครับและเคลียร์บอลจังหวะสำคัญสำคัญได้สำเร็จในนัดนี้จับคู่หูกับฟาบิโยได้อย่างลงตัวรับไป หกจุดห้า คะแนนสอบผ่าน ฟาบิโยได้รับไป หกจุดห้า คะแนน อ่านเกมได้ดีแต่ช่วงท้ายเกมโดนความเร็วของแนวรุกไบรตันเล่นงานเหมือนกันอย่างไรก็ตามสมควรรับบทบาทเซนเตอร์แบ็กต่อไปยาวๆ แอนดี้โรเบอร์สันได้รับไปหกคะแนน ไม่ได้มีโอกาสเติมเกมบุกมากนักนะครับก่อนมาทำเสียจุดโทษในช่วงทดเวลาบาดเจ็บส่งผลให้โดนตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ก็โทษเขาไม่ได้นะครับในจังหวะที่เสียจุดโทษเพราะแน่นอนนะครับ วี เอ อาร์ ทำเส้นนะฮะถ้าหากมองด้วยตาเปล่าก็เห็นได้ชัดเจนว่าโรเบอร์สันไม่ได้ตั้งใจทำร้ายคู่แข่งอย่างเดนนี่เวลเบกเลยนะครับในส่วนของเดนนี่เวลเบกเองก็แอคชั่นได้อย่างสุดยอดจริงๆเนียนตาถ้าจะหากมองอีกมุมหนึ่งก็เป็นการยันใส่เดมี่เวลเบกด้วยนะครับ เจมส์บินเดอร์ได้รับไปหกคะแนนเล่นกองกลางในครึ่งแรกถอยล่นลงมายืนเป็นแบ็คขวาแทนวิลเลียมในครึ่งหลังโดยไม่มีอะไรผิดพลาดก่อนที่จะได้รับบาดเจ็บจนต้องโดนเปลี่ยนตัวออก จอร์จิโนวาในดุมได้รับไปเจ็ดคะแนนคุมในแดนกลางได้ดีและเล่นอย่างมีพลังหลังครึ่งแรกเล่นต่ำขยับขึ้นสูงเมื่อแฮนเดอร์สันลงสนามมา ทาคุมิมินามิโนะได้รับไป สี่จุดห้า คะแนน ได้โอกาสอยู่ในสนามครบ เก้าสิบ นาที แต่ก็โชว์ฟอร์มไม่ออก และไม่มีอะไรน่าประทับใจเลย ได้รับไปเพียงแค่ สี่จุดห้า คะแนน แล้วก็สอบตก แล้วก็ไม่มีอะไรช่วยเหลือเกมรุกลิเวอร์พูลเลยนะครับ ได้บอลก็แตะบอลสั้นๆ คืนเพื่อนร่วมทีมเท่านั้นเอง ไม่มี Impact ช่วยลิเวอร์พูลเลยนะฮะ รับไป สี่จุดห้า คะแนนสอบตก โมเมดซาลาห์ได้รับไป หกจุดห้า คะแนน มีการส่งบอลเข้าไปซุกก้นตะข่ายในครึ่งแรกแต่โดน วี อาร์ ริบไปเพราะล้ำหน้านิดเดียวเอง ก่อนที่จะเป็นคนจ่ายให้กับโชต้าหลุดเข้าไปทำประตู และก็โดนเปลี่ยนตัวออก โดยทำท่าหงุดหงิดเล็กน้อย ต้องติดตามข่าวนะครับว่าโมเมดซาลาห์จะมีเอฟเฟกต์อย่างไร ดิโก้โจต้าได้รับไป เจ็ดจุดห้า คะแนน ทำผลงานการทำประตูที่ยอดเยี่ยมต่อเนื่อง หลังซัดให้ทีมเอานำ หนึ่งศูนย์ ส่งผลให้ยอดยิงรวมไปแล้วถึง เก้า ลูก จากการลงสนาม สิบสี่ นัดรวมทุกรายการ วันนี้เล่นดีนะครับ ยอดเยี่ยมจริงๆ แต่เสียดายที่ลิเวอร์พูลไม่ได้สามแต้ม โรเบโต เฟอร์มิโนได้รับไป หก คะแนนก็มีส่วนช่วยให้ซาร่าทำประตูแต่โดนลิบไปเสียก่อน ส่วนที่เหลือก็ไม่ค่อยมีบทบาทสำคัญมากต่อเกมมากนักในวันนี้ ก็หายไปจากจอทีวีบางจังหวะ ก็ได้รับไป หก คะแนน เราไปดูตัวสำรองที่ถูกส่งลงมาในสนามกันบ้างนะครับ จอร์แดนเฮนเดอร์สันทันเดโกเลียมในนาทีที่ สี่สิบหก ได้รับไป เจ็ด คะแนน ลงมาช่วยเกมแดนกลางของลิเวอร์พูลแน่นขึ้น และแสดงเห็นถึงความเป็นผู้นำ มีจังหวะช่วยเกมรับและเกมรุกได้อย่างสุดยอด รับไป เจ็ด คะแนน มาเนแทนซาร่าในนาทีที่ หกสิบสี่ ได้รับไป หก คะแนน ลงมาแล้วมีโอกาสมงบอลเข้าไปซุกก้นตะข่ายได้ แต่ก็โดนจับล้ำหน้าเสียก่อน โดย วี เอ อาร์ อีกแล้ว เคอร์ติส โจนแทนเจมส์มิลเนอร์ในนาทีที่ เจ็ดสิบหก ได้รับไป หก คะแนน ลงมาทำหน้าที่เป็นแบ็คขวาแทนเจมส์มิลเนอร์ และไม่มีอะไรผิดพลาด แต่ก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนักในเกมเกมนี้ บทสรุปเกมลิเวอร์พูลเสมอกับไบรตันนะครับ ก็มีดราม่าให้เห็นกันเยอะเลยทีเดียวในเกมเกมนี้ ตลอดทั้งเกมนะฮะไบรตันกับลิเวอร์พูลมีการเรียกดู วี อาร์ ถึงทั้งหมด สาม ครั้งเลยนะฮะ โดยลิเวอร์พูลถูกริบประตูขึ้นไปถึง สอง ลูก เสียจุดโทษพ่วงด้วยการเสียประตูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ซึ่งเรียกได้ว่าเสียประโยชน์ทั้งหมดทั้ง สาม ครั้งที่เรียกดู วี อาร์ ส่วนเรื่องที่น่าสงสัยก็คือนะครับทำไมเจอร์เก้นคล็อปถึง รั้นจะส่งเนโกวิลเลียมลงสู่สนามทั้งที่เกมกับอตาลันตานักเตะก็ไม่สามารถเรียกฟอร์มเก่งของตัวเองกลับมาได้เลยนะฮะคำตอบก็คือเป็นบ่อน้ำมันในเกมเกมนั้น แต่ด้วยงบประมาณอันจำกัดจำเขี่ยนะฮะของลิเวอร์พูลถ้าหากจะมีใครสักคนหนึ่งเป็นคนคนนั้นที่ลงเล่นในตำแหน่งแบ็คขวา น่าจะเป็นเจมส์มิลเนอร์ซะมากกว่าที่จะมีโอกาสลงเล่น แต่แล้วนะครับเจอร์เก้นคล็อปก็เลือกส่งเนโกวิลเลียมลงไป การส่งเนโกวิลเลียมลงก็เหมือนกับการหว่านเมล็ดพืชลงสู่แปลง เจอร์เก้นคล็อปนะปล่อยให้เนโกวิลเลียมเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพื่อที่วันข้างหน้าเขาจะสามารถทดแทนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ได้ แม้จะมีเจมส์มิลเนอร์สามารถทดแทนได้ในทุกตำแหน่งตามที่ต้องการ แต่อายุเพิ่มมากขึ้นของเจมส์มิลเนอร์ก็ทำให้เป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่ไม่อาจประมาทได้ มันเหมือนกับเชือกที่พร้อมจะขาดลงในทุกๆการแข่งขัน และเชือกนั้นก็ขาดจริงๆ ฉะนั้นแล้วนะตอนนี้ครับเจมส์มิลเนอร์ได้รับบาดเจ็บไปทำให้ตำแหน่งแบ็คขวานะครับก็ยังคงเป็นเนโกวิลเลียมที่ฟิตสมบูรณ์เพียงแค่คนเดียว หลังจากที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ยังไม่สามารถลงแข่งขันได้ เรามาดูกลางสัปดาห์กันนะครับว่าเจอร์เก้นคล็อปจะส่งเนโกวิลเลียมลงอีกหรือไม่ โดยสองนัดที่ผ่านมาก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขายังไม่พร้อมที่จะเป็นตัวจริงให้กับหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับแฟนฟุตบอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับสำหรับเนโกวิลเลียม ซึ่งสองนัดที่ผ่านมาก็สอบตกทั้งสองนัดเลยนะฮะ ส่วนอีกคนหนึ่งนะครับที่จะพูดถึงไปไม่ได้เลยนั่นก็คือนัทฟิลิป วันนี้เล่นดีเลยทีเดียวนะครับจับคู่กับฟาบินโญ่ได้อย่างลงตัว ฉะนั้นแล้วนะครับอย่างน้อยเราก็มีโมเมนตัมที่ดีนั่นก็คือกองหลังที่นาธาเนียลฟิลิปได้โชว์ฟอร์มออกมาให้เห็นกันว่าเขาพร้อมสามารถที่จะลงสนามให้กับหงส์แดงลิเวอร์พูลได้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ดีที่เกิดขึ้นมาในเกมพบกับไบรตันนะครับ เล่นดีจริงๆนะฮะสำหรับนาธาเนียลฟิลิปหรือนัทฟิลิปนะครับ แฟนบอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับหลังเกมคู่ระหว่างไบรตันพบกับลิเวอร์พูลเกือบจะได้สามแต้มอยู่แล้วนะฮะถ้าไม่โดน วี เอ อาร์ ให้จุดโทษไปซะก่อนก็ในนัดนี้เราเสียผลประโยชน์จาก วี อาร์ ถึงสามครั้งเลยนะครับก็ต้องยอมรับความเป็นจริงและสู้กันต่อไป เนื่องจากว่ามันเพิ่งเข้าสู่ช่วง สิบ นัดแรกของฤดูกาลเท่านั้นเองนะครับตอนนี้ก็นำเป็นจ่าฝูงชั่วคราวไปก่อนเรามารอลุ้นผลคู่ระหว่างเชลซีและท็อตแนมสเปอร์กันดีกว่านะครับว่าจะออกมาเป็นเช่นไร และแฟนบอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรเชิญร่วมเสนอด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคยนะครับ